السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير ของพระองค์ได้มากที่สุด ในอายะห์กุรอานอายะห์หนึ่งนะครับที่อัลลอฮ์ได้ทรงตรัส ถึงคนสองกลุ่มที่หลังจากที่อัลลอฮ์ได้ส่งบรรดารอซูล มายังกลุ่มชนต่างๆของมวลมนุษยชาติแล้ว อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าฟะมินฮุมมันฮาดัลลอฮุ วะมินฮุมมันฮักกอตอะลัยฮิดดอลาละห์ หลังจากที่อัลลอฮ์ได้ส่งบรรดารอซูล มายังมวลมนุษยชาติแล้ว อัลลอฮ์ได้บอกว่า มีบางส่วน จากบรรดามนุษย์ทั้งหลาย ที่เขาได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ วะมินฮุมมันฮักกอตอะลัยฮิดดอลาละห์ แล้วก็มีบางส่วนจากมนุษย์ทั้งหลายนั้นที่เขาอยู่ใน หนทางที่หลงผิด แล้วก็สมควรอย่างยิ่งแล้วที่เขาจะอยู่ในแนวทางที่หลงผิดนั้น เราจะเห็นว่าอายะนี้นะครับ อัลลอฮ์ได้กล่าวถึงคนสองกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มที่หนึ่งนั่นก็คือ กลุ่มที่ได้รับฮิดายัตของอัลลอฮ์ แล้วก็นำ ฮิดายัตที่ได้จากอัลลอฮ์นั้น ตอบรับในการเชื่อฟัง การปฏิบัติตาม การทำอามัลที่ซอเลห์ และการดำรงชีวิต ของเขาในดุนยาบนแนวทางของศาสนาที่ถูกกำหนดไว้ อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสว่าในอัลกุรอานอายะห์อีกอายะห์หนึ่งว่า มันอามิลซอลิฮันมินซะกรินวะอุนซาเอาอุนซา วะฮุวะมุมิน ผู้ใดก็ตาม ที่เขาปฏิบัติอามัลที่ซอเลห์ หลังจากที่ได้รับฮิดายัตจากอัลลอฮ์แล้วนะครับเขาเชื่อฟังปฏิบัติตาม แล้วก็ ทำอามัลที่ซอเลห์คือเชื่อฟังอัลลอฮ์ มินซะกรินเอาอุนซา ไม่ว่าเขาจะเป็น ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม วะฮุวะมุมินโดยที่เขามีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ฟะลานุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะห์ อัลลอฮ์ตรัสต่อไปว่าเราจะให้เขาได้มีชีวิต อยู่ในดุนยานี้เป็นชีวิตที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี วะลานัจซิยันนะฮุมอัจเราะฮุมบิอะห์ซะนีมากานูยะอ์มะลูน และเราจะได้ตอบแทน เขาเหล่านั้นในสิ่งที่ดีงามที่เขาได้ปฏิบัติไป ฉะนั้นกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยคือกลุ่มที่เมื่อได้ ทางนำจากอัลลอฮ์แล้วเขาก็ดำรงชีวิตบนแนวทางของอิสลาม ได้ทำอามัลที่ซอละห์บรรดานักตัฟซีรได้บอกว่า เราจะให้เขามีชีวิตอยู่ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีที่ดีงามเนี่ยนักตัฟซีรบอกว่า เขาจะอยู่ กับริสกีที่ฮาลาล ริสกีก็คือปัจจัย ยังชีพของเขาที่เขาได้รับจะเป็นของที่ฮาลาลทั้งหมด อัลกอนาอะห์ เขาจะอยู่ในดุนยานี้ด้วยความพึงพอใจ แล้วก็มีความสุขกับมัน อัตเตาฟีกเขาจะอยู่บนดุนยานี้ด้วยกับ การได้รับความช่วยเหลือและความสำเร็จที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือความหมายของคำว่าฮายาตันตอยยิบะห์ ชีวิตที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรี ดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ผู้ที่ ไม่ยอมรับทางนำจากอัลลอฮ์คือกลุ่มที่สองที่อัลลอฮ์บอกว่า วะมินฮุมมันฮักกัตอะลัยฮิดดอลาละห์ คนที่เขาสมควรแล้วที่จะอยู่ในหนทางที่หลงผิด นั่นก็คือการที่เขาเหล่านั้นไม่ยอมรับทางนำจากอัลลอฮ์ เขาไม่ยอมเชื่อฟังปฏิบัติตาม ในสิ่งที่รอซูลหรือบรรดาศาสนทูตทั้งหลายได้นำ มาให้กับพวกเราทั้งหลายได้ปฏิบัติ คนกลุ่มนี้ก็จะทำสิ่งที่ตรงกันข้าม กับอามันที่ซอเลห์ เขาจะทำอามันที่ไซยีอะห์ การงานที่ ต่ำช้าต่ำต่ำซามหรือทับ การงานที่ชั่วร้าย หรือการงานที่ไม่ดีทั้งหลาย อัลลอฮ์จึงได้ตรัสว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย คนกลุ่มนี้เนี่ย จะเป็นคนกลุ่มที่ อัลลอฮ์ได้ตรัสในกุรอานอีกอายะหนึ่งว่า บะลามันกะซะบะไซยีอะห์ พึงรู้เถิดว่าใครก็ตามที่เสาะแสวงหาความเลวทั้งหลาย ในการปฏิบัติของเขา คือไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่ ศาสนากำหนดเนี่ย วะอาฮาตัตบิฮิคอตีอะห์ คนกลุ่มนี้เนี่ย ก็จะมีความผิดพลาด วนเวียนอยู่กับชีวิตของเขา ฟาอุลาอิกะอัศฮาบุนนาร แล้วบุคคลเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มชน ที่ได้รับการลงโทษ ในไฟนรก เนื่องจากอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าอิสตะฮวะซะอะลัยฮิมุชชัยฏอนุฟะอันซาฮุมซิกรุลลอฮ์คือกลุ่มที่หลงทางเนี่ยคือกลุ่มที่ ชัยฏอนได้ครอบงำเขา ชัยฏอนได้ครอบงำจิตใจของเขา ฟะอันซาฮุมซิกรุลลอฮ์และทำให้เขาเหล่านั้นได้หลงลืม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในที่สุด พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับนี่คือคนสองกลุ่มที่ อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอัลกุรอาน แน่นอนที่สุดนะครับว่า คงไม่มีใครที่ต้องการจะเป็นคนกลุ่มที่สอง ก็คืออัศฮาบุนนารผู้ที่จะได้รับการอาซาบการลงโทษจากอัลลอฮ์ ดังนั้น พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สิ่งที่ ทำให้ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายหรือบรรดามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยต้องหลงผิด ในการดำรงชีวิตเนี่ย มันมีอยู่หลายอย่างหลายประการด้วยกัน แต่สิ่งที่ชัดเจนที่มันเกิดขึ้นที่เรามองเห็นภาพกันอยู่นั่นก็คือ การหลงไหลในดุนยา การหลงไหลในดุนยา ที่เราใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบันนี้ คำว่าดุนยาเนี่ย มันมาจากคำว่า ดานูหรือดานา ซึ่งแปลว่าความ ใกล้ หรือระยะเวลาที่ไม่ยาว นั้นหมายความว่าที่อัลลอฮ์พูดว่าดุนยาเนี่ยหมายความว่า มันเป็นช่วงระยะเวลาที่สั้น สำหรับมนุษย์ทั้งหลายที่จะต้องใช้ชีวิตมันให้ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าที่สุด แต่ความหมายของดุนยาที่ว่านี้นั้นคือ สิ่งที่มาอำนวยความสะดวกให้กับเราทั้งหลาย เรื่องการงานเรื่องอาชีพเรื่องชื่อเสียง เรื่องเกียรติยศเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องทรัพย์สิน เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ เราพึงปรารถนาจะได้รับมันเพราะว่ามันให้ความสุขกับเราในดุนยานี้ได้ ดังนั้นมนุษย์จึงหลงไหลกับเรื่องของดุนยาตรงไหนก็ตามที่ทำให้เขาได้รับประโยชน์ในดุนยา ตรงไหนก็ตามที่ทำให้เขาได้มีชื่อเสียงได้มีเกียรติยศได้มีทรัพย์สินอันมากมาย มนุษย์ก็จะไปรุมกันอยู่ตรงนั้นทั้งหมด แล้วก็ลืมแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในที่สุด ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อินนัดดุนยาฮุลวะตุน คอดิเราะห์ ท่านรอซูลบอกว่าดุนยานั้นมันเป็นโลกแห่งความหอมหวานและความสวยงาม ที่ใครใครใครก็กระหายอยากจะได้มัน วะอินนัลลอฮะมุสตัคลิฟุกุม แท้จริงอัลลอฮ์นั้น ได้ให้ดุนยานั้น เป็นที่สืบทอดของท่านทั้งหลายหมายความว่าท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นคนที่จะต้องสืบทอด รับผิดชอบเรื่องของดุนยา ฟะยันซุรไกฟะตะอ์มาลูนดังนั้น จงพิจารณาเถิดว่าท่านจะปฏิบัติ อย่างไรกับชีวิตในดุนยานี้ให้มันเกิดประโยชน์คุ้มค่าและถูกต้องที่สุด และท่านรอซูลก็ตรัสว่าฟัตตะกุดดุนยาท่าน จงระวังเรื่องของดุนยา วัตตะกุนนิซา แล้วท่านรอซูลก็พูดต่ออีกไปว่าท่านจงระวังเรื่องของสตรี เรื่องของผู้หญิง ฟะอินนะอัวละฟิตนะตุนบะนีอิสราอีล กานัต ฟินนิซาเพราะฟิตนะห์ ความเสียหาย สิ่งแรกที่เกิดขึ้นกับบันิอิสราเอลนั้นมาจาก เรื่องของสตรีหมายความว่า สตรีที่ ใช้ชีวิต บนแนวทางที่ไม่ถูกต้อง สตรีที่แต่งกาย นะครับ ล่อแหลม สตรีที่อวดโฉม หรือสตรีที่เราได้เห็นกันอยู่ในสังคมของเราทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นหนึ่งในฟิตนะห์ ที่เกิดขึ้นในครั้งแรกของบันิอิสราเอล ดังนั้นตรงนี้จะเห็นว่าเวลาเราอยู่ในดุนยาเนี่ย สิ่งที่ท่านรอซูล ให้เราระมัดระวังที่สุดเลยก็คือฟัตตะกุดดุนยาจงระวังเรื่องของดุนยาดุนยานี่ก็มีหลายอย่างด้วยกัน นะครับ พี่น้องครับในอัลกุรอานเนี่ยได้กล่าว ถึงชีวิตในดุนยาและอาคิเราะห์ ไว้ดังต่อไปนี้ว่า วะมาฮาซิฮิอัดดุนยา วะมาฮาซิฮิลฮายาตัดดุนยา อิลลาละฮวุนวะละอิบุน วะอินนัดดารัลอาคิเราะห์ละฮิยัลฮายาวานลากานูยะอ์ละมูน อัลลอฮ์ได้ตรัสว่า ชีวิต บนดุนยาแห่งนี้นั้นไม่ใช่อื่นใดนอกจากมันเป็นความเพลิดเพลินและความสนุกสนานที่เกิดขึ้น วะอินนัดดารัลอาคิเราะห์ แต่โลกอาคิเราะห์นั้นมันคือโลกที่แท้จริง ของชีวิต เรากานูยะอ์ละมูนหากว่าท่านทั้งหลายนั้นพึงจะได้รู้มัน อีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าวะมัลฮายาตัดดุนยาอิลลามะตาอุลกุรูร ชีวิตในดุนยานั้นไม่ใช่อื่นใดนอกจากความสนุกสนานเพลิดเพลิน ที่มันหลอกลวง ที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ที่มันไม่ได้ให้ประโยชน์กับเราที่แท้จริง นี่คือบางอายะห์ บางประการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงเรื่องดุนยา ดังนั้นพี่น้องครับเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งที่ จะทำให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้น ได้หลุดพ้น ไปจากแนวทางของอัลลอฮ์อย่างหนึ่งก็คือเรื่องดุนยา เราก็ต้องไม่หลงลืม นะครับ เราจะต้องไม่เพิกเฉย เราจะต้องเข้าสู่เป้าหมายของเราที่แท้จริง นั่นคือการใช้ชีวิตเป็นแนวทางของอัลลอฮ์เพื่อไปรับการตอบแทนจากพระองค์ในวันอาคิเราะห์ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเตือนนะครับไม่ให้เราใช้ชีวิตแบบประมาทในโลกนี้ เราอย่าไปเสียเวลาที่มันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ถาวร ในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของชื่อเสียงในเรื่องของฐานะ หรือในเรื่องความสุขใดๆก็ตามที่เราจะสะสมมันไว้ แล้วมันไม่ได้ก่อประโยชน์ให้เกิดประโยชน์กับเราในวันอาคิเราะห์ หนำซ้ำเราต้องไปติดยึดเหนี่ยวเหน็ดเหนื่อยอยู่กับมัน วิ่งไล่ตามมันนะครับ จนในที่สุดหลงลืมวันอาคิเราะห์ หลงลืมเป้าหมายที่แท้จริงว่าแท้จริงเราจะไปที่ไหน อะไรคือสถานที่ของเรา ดังนั้นเมื่อเรา ใช้ชีวิตไม่ประมาท ดุนยาก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตแบบประมาท ห่วงแต่เรื่องชีวิตในดุนยา นะครับอัลลอฮ์บอกว่าอิสตะฮวะซะอะลัยฮิมุชชัยฏอนุฟะอันซาฮุมซิกรุลลอฮ์ชัยฏอนมันก็จะมาครอบงำดึงจิตใจของเราให้ไป ครุ่นคิดอยู่แต่เรื่องแบบนั้นน่ะ แล้วก็ทำให้เราต้องหลงลืมใน ในสิ่งที่อัลลอฮ์กำชับกับพวกเรา ในอัลกุรอานนะครับอัลลอฮ์ได้บอกว่า อัลฮากุมุตตะกาซุร ฮัตตาซุรตุมุลมะกาบิร ตะกาซุรหมายถึงคนที่ สะสมทรัพย์สินเงินทอง นะครับฐานะเพื่อเชิดหน้าชูตาอวดคนอื่นว่า ฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้สะสมมันไว้ นะครับ สะสมไว้เยอะไปหมด ฮัตตาซุรตุมุลมะกาบิรจนกระทั่ง เขาเหล่านั้นหรือท่านทั้งหลายนั้นได้ เยือนไปถึงกุโบร์ พอไปถึงกุโบร์แล้วเราก็จะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราได้ทุ่มเทติดยึดกับมันอย่างเหน็ดเหนื่อยเนี่ย และจนกระทั่งเราหลงลืมอัลลอฮ์เนี่ยณวันนี้มันไม่ก่อมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรกับเราเลย ฉะนั้นสำนวนไทยเขาบอกว่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา นะครับอัลฮากุมุตตะกาซุร การสะสมเงินทองชื่อเสียงอันมากมายนั้น มันทำให้เขาเพลิดเพลิน ฮัตตาซุฮัตตาซุรตุมุลมะกอบิรจนกระทั่งชีวิตของเขาไปสู่กุโบร์แล้วก็จะรู้ว่า สิ่งที่เขาขวนขวายมาได้นั้นเขาเอาอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากอามันที่ซอเลห์เท่านั้นนะครับก็ฝากพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเตือนสติตอกย้ำกันนะครับ ให้เรานั้นกลับมาหาธรรมนำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเราจะได้ มีโอกาสได้ทำอามันที่ซอเลห์ เมื่อเราทำอามันที่ซอเลห์แล้ว อัลลอฮฺบอกว่า เราจะให้ฟะลานุฮยิยันนะฮูเราจะให้เขามีชีวิต ฮายาตันตอยยิบะห์เป็นชีวิตดุนยาที่มีเกียรติ แล้วก็มีศักดิ์ศรี อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัม ฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุลกอฟูรุรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดอัดดาอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมุสตะกีมอัมมาบะอ์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทุกท่านครับ ในขณะที่ อิสลามของเรานั้นห้ามไม่ให้เรา ลุ่มหลงทุ่มเทติดยึดกับดุนยา แต่ในขณะ อีกมุมหนึ่งนะครับในคำสอนของอิสลามนั้น อิสลามก็ไม่ได้ใช้ให้เราละทิ้งมันไปโดยสิ้นเชิง หรือไม่สนใจอะไรกับดุนยา แต่อิสลามส่งเสริมนะครับในเรื่องของดุนยา อิสลามส่งเสริมในเรื่องของทำมาหากิน อิสลามส่งเสริมในเรื่องของการ หาปัจจัยยังชีพ อิสลามส่งเสริมให้ศึกษาหาความรู้ประดิษฐ์คิดค้น เรื่องราวต่างๆที่จะมาทำให้ ความเจริญเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องของดุนยาที่อิสลามศึกษาให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้ ขนขวายมันเช่นกัน อิสลามไม่ได้ห้ามใครจะรวย อิสลามไม่ได้ห้ามสำหรับคนที่ต้องการจะมีฐานะ ไม่ได้ห้าม นะครับ ขยัน โอเคเลยเพราะริสกีของอัลลอฮ์เนี่ย มันต้องใช้ความขยันใช้ความรู้มันถึงจะได้มามันไม่ใช่ได้หล่นลงมาเป็นเงินหล่นลงมาเป็นบ้านหล่นลงมาเป็นรถ มันต้อง ผ่านเหตุผ่านผลมา ดังนั้นอิสลามเนี่ย ส่งเสริมสิ่งต่างๆเหล่านี้ อิสลามส่งเสริมหรือสนับสนุน ให้เราเป็นคนมือบนที่อัลลอฮ์ที่รอซูลบอกว่า ยะดุลอุลลา ยะดุลอุลยาคอยรุลมินยะดุลซุฟลามือบน คือมือที่ให้เนี่ย ดีกว่ามือล่างหรือมือที่รับนั่นก็แสดงว่าคนที่ให้นี่คือคนมีความสามารถคนมีฐานะคนมีความร่ำรวย นะครับสนับสนุน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย อิสลามก็บอกว่า เราอย่าได้ทุ่มเท นะครับจนกระทั่งเรา หลงออกมาจากแนวทางของอิสลาม ดังนั้นเราจะเห็นว่าอิสลามเนี่ยส่งเสริม ให้เราขวนขวายหาอาชีพ หาซะกาตหาฟุรุสหาเงิน บัญญัติเรื่องซะกาตเนี่ย คือหนึ่งในหลักการของอิสลามทั้งห้า ซะกาตใครจ่าย คนมีฐานะร่ำรวย ถึงกำหนดที่จะต้องจ่ายไม่ใช่ทุกคนต้องจ่าย ฉะนั้นคนรวยที่ต้องจ่ายซะกาต นั่นแสดงว่าอิสลามส่งเสริมให้เราทำมาหากินให้เรามีเงินแต่ส่วนหนึ่งเราต้องจ่ายซะกาต นี่เราอยู่ในแนวทางแต่ถ้าเราไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ นั่นแสดงว่า สิ่งที่เราได้ หลงในเรื่องของดุนยานั้นทำให้เราห่างจากอัลเลาะห์ไปเลย ไปฮัจญ์ใช้เงินไหมใช้เงินคนจนไปได้ไหมไปไม่ได้ต้องคนมีฐานะในระดับดีพอสมควรถึงจะได้ประกอบพิธีฮัจญ์ ฉะนั้นคนที่มีเงินอันมากมาย แต่ไม่คิดจะไปทำฮัจญ์ เกษียณอายุแล้ว สี่ห้าสี่ล้านห้าล้านมันวางอยู่ข้างหน้าแล้วแต่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะไปทำฮัจญ์ ด้วยเหตุผลใดก็ตาม อย่างนี้เขาเรียกว่าเราหลงดุนยาเพลิดเพลินจนหลุดกรอบอิสลามไปแล้ว ฉะนั้นเรื่องทรัพย์สินเรื่องเงินทองเนี่ยมันก็คือเงื่อนไขหนึ่ง ของอิบาดัตเช่นกันฉะนั้นคนที่จะไปฮัจญ์เนี่ยต้องมีอิสติตออะห์ ความสามารถหนึ่งในความสามารถนั้นมีทรัพย์สินเงินทองเพียงพอในการใช้จ่าย เดินทางไปเดินทางกลับครอบครัวและสิ่งที่จะรับผิดชอบ มีพร้อมนั่นหมายความว่าเราต้องรวยในระดับหนึ่ง เดี๋ยวนี้ต้องมีสามแสนขึ้นไป ท่านถึงจะไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้ ถามว่าคนบ้านเราทำได้ไหมเล็กๆน้อยๆไม่ได้ต้องคนมีเงินจริงๆดังนั้นเราจะเห็นว่าอิสลามไม่ได้ห้าม เรื่องฐานะอิสลามไม่ได้ห้ามเรื่องความรวยนะครับแต่สิ่งที่อิสลามกลัวที่สุดนั้นก็คือ การที่เรานั้นมุ่งมั่นในดุนยาจนกระทั่งทำให้ชีวิตของเรานั้นต้องละทิ้ง แนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากุรอานอายะหนึ่งอัลลอฮฺบอกว่า วะบตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุดดารัลอาคิเราะห์ วะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยา อัลลอฮ์ตรัสว่าท่านจงเสาะแสวงหา สิ่งที่อัลลอฮ์ ประทานให้ท่านเพื่ออาคิเราะห์ สิ่งที่อัลลอฮ์ให้เราเนี่ยให้เราทำเพื่ออาคิเราะห์ วะลาตันตะนะซีบะกะมินัดดุนยาแต่ใน ส่วนหนึ่งก็คือว่าส่วนของท่านในดุนยาท่านก็อย่าหลงลืมเช่นกัน ดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับการที่เราทุ่มเท ชีวิตทั้งหมด เพื่อดุนยาอย่างเดียว จนกระทั่งไม่เหลือพื้นที่ใดๆไว้ให้กับเราในเรื่องอาคิเราะห์เนี่ยพี่น้องว่าเราใช้ชีวิตบนแนวทางที่ถูกต้องไหม ชีวิตของเราจะไปสู่จุดหมายปลายทางที่อัลลอฮ์กำหนดไว้ได้ไหม นี่คือสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดอันใหญ่หลวงสำหรับ บุคคลที่ หลุดออกไปจากแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขออัลลอฮ์ว่าอย่าให้ เขาเหล่านั้นได้ มีความคิด เตลิดเปิดเปิงไปถึงขั้นนั้น นะครับ แล้วในที่สุด อัลลอฮ์ก็ได้ตรัสว่า คนที่หลงผิด หลงทางทั้งๆที่มีทางนำอยู่แล้วเนี่ย อัลลอฮ์บอกว่าวะมินฮุมมันฮักกอตอะลัยฮิดดอลาละห์ และส่วนหนึ่งจากคน ที่สมควรแล้วจะหลงผิดก็คือคนที่เขาไม่สนใจเรื่องของทางนำหรือแนวทางของศาสนานะครับก็เตือนสติพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อย่าได้ฟังว่า มาตำหนิติเตียนหรือมาด่าว่าอะไรฟังเป็นว่าอันนี้คือข้อเตือนสติให้กับเราและท่านทั้งหลายเพื่อที่เราจะได้ นำไปปรับคิด พินิจพิจารณานะครับแล้วก็เข้ามาสู่หนทางของอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้นั่นคือสิ่งที่เราจะได้รับชัยชนะและเป็นชีวิตที่มีเกียรติทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัลลอฮุมมะอะอิซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวะมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลัดอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรัลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีน ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار فاذكروا العظيم واشكركم واذكروه على نعمه يزدكم والله يعلم ما تصفون.